โอ้ สองครับแก้มแดงไว้ให้ นี่ จริงๆเลย สวัสดีครับเพอีสานในกรุงครับมื้อนี้เฮามา คลองด่านเหมือนกันคือเก่านะครับ มาหัวสูบที่2นะครับให้หัวสูบ3นะครับเหมือนเดิม มื้อนี้สิมาขึ้นนั่งเทิงหัวสูบเลยน้ำบ่ไหล น้าเพิ่นว่านิ่งๆว่า เดี๋ยวเฮาขึ้นตกเทิงหัวสูบเลยนะครับ นี่ ตกได้นะครับมองนี่ ว่างได้เท่านั้น เมื่อนั้นเห็นเป็นโยนอยู่ซื่อนี่ก็เข้าเลยเด้ ม่านซื่อนี่ ต้องเข้าเลย เห็นเพิ่นตีมื้อนั้นครับ เดี๋ยวเฮามาลงเบิ่งนะ มี หน้าเพิ่นลงไปฟังผม บ่ฮู้ว่าเข้าบ่ขาประจำนะครับ วัยรุ่น ไปลงไปดีกว่านะครับ เรียบร้อยครับแล้วนะ ให้ไปแล้วเฮาสิเกี่ยว เม็ดโฟมนะครับ ผมจะเกี่ยวเม็ดโฟมแล้วก็สูตรเด็ดเหมือนเดิมครับมันหมู นี่ครับประมาณนี้ มันนี้ใส่เหยื่อของลุงนะครับ ใส่เหยื่อของลุงนะมันนี้เพราะว่าซื้ออยู่ใกล้บ้าน ลุงกับเขาดีคือกันนะครับ นี่ซ้ำนี้เลยผมปั่นเหยื่อ ไป ครับโดนาตอนนี้เขาเจ้าเปิดหัวสูบแล้ว สูบเปิดแล้วนะครับ หัวสูบเปิดแล้วปลาสิเข้าได้บ่ แต่ว่าเขามาอยู่บ่ฮู้ว่าอยู่ถึกหม่องบ่นะ ไป ลองเบิ่ง ลองขึ้นเบิ่งหัวสูบเบิ่งครับมื้อนี้เห็นเขาเจ้าได้อยู่เด้ เบิ่งกลางว่างเบ็ดผมครับ <laughs> ต้องว่างแบบนี้แหละมันบ่มีว่างไหมว่างสลิดมันแลนนะ คุณเลยว่างแบบนี้เลย เขาไว้อยู่นะครับพอเปิดหัวสูบปุ๊บนี่ ปลากินเลยนะ บ่ได้รอนะครับ เบิ่งมื้อนี้ลง4คันนะครับหัวสูบตรงแลน หัวสูบแลนไว้กว่านี้อีกเข้าท้าย ต้องล้อมเรือข้าวหนึ่งนะ ไปรอติดตามครับ คุณลุงแล้วกับ นาแล้วก็ใส่อยู่ครับบุมบอมบุมบอม เข้าเรื่อยๆนะครับนะ แต่ว่ามันบ่ใหญ่ว่ะ <laughs> ปลามันใหญ่เพิ่ง มันปลาหน่อย นี่มันก็แบบนี้นะ นี่แบบนี้นะ ข้างล่างตัวใหญ่กว่านะ ยังไงดีวะ ถอยไปน้ำเพิ่นหาเพิ่นบ่ ปลาตัวน้อยเพิ่น ปลาก็หน่อยเหรอวะเพิ่นเพิ่น กินอยู่เลยเพราะว่าหันบ่ใหญ่ ลอง ปลาหลายเผือแต่ว่ามันตัวหน่อยเลย บ่ใหญ่ ปลาหลายอยู่นะครับแต่ว่ามันบ่ใหญ่ กินตลอดอะที่ผมวัดไปไทยอะ มันตัวบ่ใหญ่ตัว3 นิ้ว มันอยากได้ใหญ่กว่านั้นน่ะ4 นิ้ว3ไปหา4ที่ซี่อ้วนเนี่ยนี่มัน3 2ไปหา3อะ กินบ่กินกินดีคักโพดครับ ไปถ้าเป็นตัวใหญ่กันสิเขาบ่วันนี้เดี๋ยวบอมเงียวจังไร
สอง ใหญ่อยู่เด้ ครับมันเป็นอยู่
โอ้ สองครับแก้มแดงไว้ให้
นี่ จึงสี่ได้ไหม ไปเห็นตัวหน่อยๆขึ้นไปหัวสูบ ใส่ทำ
ฝน ซื้อนี่นะครับนานะ มันจะมีหลักใหม่อยู่นั่นละไม้ ปลาเขาดีครับมา หันไม้เลย กินแบบข้ามือครับ มันสิข้ามือเอาหันข้ามือ3-4 รอบผม
มันจะเข้า ถ้าถิ่มเหยื่อห่างมันจะเริ่มห่างนะครับปลาก็เริ่มออกไปถิ่มเหยื่อทีๆบอมเหยื่อลงไปปลามันก็เข้าเป็นฝูงถ้าได้เข้าเนี่ยเข้ายาวเลยนะ นี่มันออกมันเข้าไว้มันเข้าแล้วมันออกไว้ครับเป็นฝูง ออกแล้ว เราต้องรอมันเข้า นี่ งามเลย โอ้หมุนควงมาแล้ว <laughs> มาแล้ว ใส่ฝ่ามือ เต็มมือพอดี
อันนี้เขาบายบายบ่
<laughs> สงสัย นี่ก็ สวยมากครับ เริ่มเข้านะ ปลาเริ่มเข้านะครับ ใหญ่อยู่ด้วย นี่ครับ ตัวใหญ่เติบเลย ใส่ฝาพึ่ง นี่ก็ได้เวลากลับแล้วนะปลากำลังเขาแล้วว่าได้เวลากลับ ตีลงใส่นี่นะครับคะแนน สื่อสาร หันมาฟังนี่นะครับ น่าจะเห็นต่อเห็นหลักมองเขาเจ้า ตีใส่หลักมองเลยไม้เด็ดเลยครับ ปลาเขากินข้ามือตีลงไป เดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้นะ อะไร อะไรครับมัน ไปไม่เป็นไรนะมันนะ มัน แบ่เลยไปออกเครื่องแบ่แล้วมัน ใส่ไแบบนี้หายากนะฮะ กำลังงาม